โอเคครับผมก็มาอยู่ใน Mahjong Ways 52 นะผมก็อยู่ใน SuperSlot 519นะครับผมเอางบมา400บาท bet 5บาทไป ก็เขาขอกันมาว่าให้เล่น Mahjong Ways 52ให้เล่นทุนน้อยๆ เพราะว่าที่ผมเล่นมีแต่ทุนเยอะๆทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าขอ how to การปั้น bet น้อยเป็น bet มากหน่อยครับผมว่าโอเค ได้เลยครับพี่ 400 bet 5 บาทนี่ก็ถือว่าถูก สูงไหมก็ ไม่น่าสูงมันน่าจะกลางๆปรับ bet ร้อยกว่านี้น่าน้อยกว่านี้น่าจะไม่ได้นะ ประมาณ5นี่แหละ แต่นิ่งเลยว่ะ ว้าวเรียบร้อยแซวนิ่งนิดนิ่งหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหม ลงทีลง4ตัวเลย เอาดิ ตำนานไพ่นกกระจอกมาดิ มาวายสวย เรื่อยๆเลยเพื่อนโอ้เซสวย ถ้าแตกคือผมเลิกเลยนะ ไม่ยื้อนะครับผมมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีและมาโอเควายเชื่อมสวย มาดิโอ้โห ทุน400กำไร400ก็ไม่แย่นะ เข้าตัวแต่กลัวจะไม่จ่ายมากกว่า จ่ายไหมไม่จ่ายก็ต้องมารอดูกันเองดีกว่านะครับผม มารอดูกันที่ SuperSlot 519นะครับผมโอเค132บาท3ห่วงโอ้โห3ห่วงช่องหลักเอา โอเคอีก110บาท3ห่วงไม่ได้นะ256บาทนะ เหลืออีก6รอบนะ วายเนี่ย combo โคตรดีเลยอ่ะ เอาจริงสุดจริงมังกรทองมาอีกแล้ว สวย มาดีวายเชื่อมสวยได้อยู่เต็มแผง169บาท และอีก201บาท โอเควายเชื่อมสวยแถวกลาง5ห่วงช่องแรกโอ้โหได้เป็น2ห่วงยังได้อยู่และตามดัว2ห่วง และ5ห่วงโอ้ยได้เป็น4ห่วงเอ้ย5ห่วงถูกแล้วโอ้ยเหนื่อยครับผม ลิ้นพันกันแล้วนะ โหช็อตเมื่อกี้ไวมาก675บาท เสียดายนะ อีกหลายบาทเลยอะถ้าตัวเมื่อกี้ลงอะ มันจริงมันจริง ว้าวละโอเคได้อยู่วายสวย โอเค ดอกนี้คุ้มนะ 1,105 บาท คุ้มอันนี้คุ้ม scatter 4ตัว กำไร900นะ คือถ้าผมเลิกผมก็ได้กำไร1,100นะ อ่ะ อีกนิดหนึ่งนะ อ่ะ โอเค ลงจริงว่ะ ลงจริงว่ะ ลองเฉยๆแม่งลงจริงว่ะ รอบสองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ฟุกหรือไม่รู้นะ ถ้ารอบนี้มันไม่จ่ายผมก็เลิกนะครับผม ก็จ่ายไม่จ่ายไม่รู้แหละ แล้วเท่ากับว่าผมได้ทุนมาแล้ว เอ้ยผมได้กำไรมาแล้ว เกินด้วย เกินทุนด้วย กำไรอ่ะ สวย เห็นวายอย่างนี้สวยเลย สวย วายเชื่อมโคตรดีอ่ะ ดูดิ โอ้ยวายมาอีกแล้ว วายมาอีกแล้วอีก วายมา มา โอ้โห มาวายมา วายมา วายมาอีกแล้วอุ้ย เฮ้ย คอมโบโคตรดีทุกคน ดูดิ เปลี่ยนเป็นวายปุ๊บ ตก โอ้โห ไม่ได้ รอบนี้โหดกว่ารอบที่แล้วอีกเจ็ดเค motherfucker โอ้โห โคตร error ล่ะเพื่อน คอมโบไหลรัวๆเลยอ่ะ โห ถ้ารอบที่เหลือเมื่อกี้ไม่ว่าวนี่จะดีมากเลยอ่ะ เอาดี โอ้โห อันนี้ผมว่า น่าจะว่าวแล้วว่ะ โอ้ยยังว่ะ มาดิ มาดิ ไหล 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 โอ้ไม่ไหล รอบที่เหลือไม่ค่อยจ่ายแล้วอ่ะ จ่ายให้ช็อตก่อนหน้านี้แบบเบิ่มๆไปแล้วอ่ะ ไหลเป็นโจ๊กโจ๊ก ไหลเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ จูจูดอ่ะ อุจิอ่ะ <laughs> อุนจิ อุนจิ โอเค 2,175 โคตรคุ้ม ไอ้เหี้ยเลิกนะครับผม ก็ไม่ต่อแล้วนะครับผม ก็ถอนเลยนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ เอ้ยไม่ใช่ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่ะ ใครอยากเล่นก็ @ss519 หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้เลยนะครับผมก็ กดกระดิ่งให้ผมด้วย กดกระดิ่งกิ้งๆอ่ะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ